วีโก้ สี่พัน บาท สี่พัน บาท วีโก้ สี่พัน บาท หกพัน บาทนิสสันนาวาร่าผ่อนเพียง ห้าพัน บาท เอ็ม จี ผ่อน ห้าพัน แซด เอส ซี อาร์ วี ผ่อนเดือนละหมื่นแสงรุ่งค่ะให้คุณมากกว่ารถมือสองออกรถ เจ็ด บาทครับผ่อนเพียงพันบาท สองพัน บาท สามพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับคันนี้ตัวใหม่ ห้าพัน มิลาดมาร์ทมาร์ทผ่อน สามพัน อาเมร่า หนึ่งพัน เทอร์โบผ่อน เจ็ดพัน Xpander อย่างนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ หนึ่งหมื่น ผ่อนหมื่นเดียว มี X ผ่อนหมื่นเดียว D-Max ผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญาครับปี สิบสอง ครับ D-Max สี่ประตูผ่อน สี่พัน บาทเช่นเดียวกันตลอดสัญญาโหหน้าปัจจุบันผ่อน แปดพัน ไททันผ่อน ห้าพัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ บี เอ็ม เอาไป สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอ ซี วี ผ่อน หกพัน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอไปผ่อนเดือนละ สี่พัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พัน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สองพัน บาทตลอดสัญญา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอครับผ่อนเดือนละหมื่นปาเจโร่ครับคันนี้ปี สิบหก ครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละหมื่นเช่นกันอันนี้ดีเซลด้วยนะปี สิบหก นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับนิสสันนาวาร่า capture หน้าจอเลยพี่จ๋าถูกที่สุดในประเทศไทยเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอล้อแม็กใส่ให้แล้วผ่อน สี่พัน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโน้ตถูกที่สุดในประเทศแล้ว วี แอล ผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญาออกรถ เจ็ด บาทฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัย สิบสี่ วันแรกไม่พอใจเปลี่ยนรถได้ สามสิบ วันแรกซ่อมฟรีทั่วอาการและประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี สองหมื่นโลและประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนครับ